คลิปนี้นะคะเราจะมารู้จักค่าน้ำหนักของสี ค่าน้ำหนักของสีเกิดจากความอ่อนแก่ของบริเวณที่ถูกแสงสว่าง จากมืดสุดไปสว่างสุด ซึ่งสามารถแบ่งได้ตั้งแต่ สาม ระดับ หก ระดับ และ เก้า ระดับค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายเรื่องของค่าน้ำหนักของสีใน สาม ระดับก่อน ก่อนอื่นนะคะจะใช้สีดำนะคะในการผสมเพื่อเห็นค่าน้ำหนักที่แตกต่างกัน อันดับแรกนะคะก็คือใช้สีดำ ซึ่งสีดำเป็นค่าน้ำหนักที่เข้มที่สุดอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะสีต่อไปที่เราจะผสมก็คือสีกลางและสีอ่อน โดยเราจะเพิ่มน้ำหนัก คือเพิ่มสีขาวเข้าไปเพื่อให้ค่าของสีมีความอ่อนลงนะคะ เราก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้กับสีน้ำเงินค่ะ เราจะผสมสีกันก่อนนะคะ สีน้ำเงินนะคะ เราจะให้สีน้ำเงินจากขวดเป็นสีกลางนะคะ จากนั้นก็ใช้สีน้ำเงินผสมสีดำและสีขาวเพื่อให้เกิดค่าความเข้มที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนที่ใช้ผสมสีดำก็จะเข้มขึ้นนะคะ ซึ่งต้องระวังนิดนึงนะคะ เวลาใช้สีดำต้องค่อยๆแตะเลยนะคะ เพราะถ้าลงสีดำไปเลยนะคะ จะปรับค่าน้ำหนักยากมาก เสร็จแล้วก็ผสมสีขาวเพื่อให้เกิดค่าความอ่อนค่ะ ได้แล้วนะคะ เราจะเอาสีที่อยู่ปลายพู่กันคนกับสีกลางนิดนึงเพื่อให้ค่าความดิบของสีลดลงนะคะ เราก็จะได้สามน้ำหนักเหมือนกัน เราจะทำทั้งสีดำ น้ำเงิน แล้วก็สีแดงเหมือนกันเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของสีเหลือง ถ้าผสมกับสีดำ ค่าน้ำหนักจะเปลี่ยน แล้วก็ดูยากมาก เราเลยจะใช้สีเหลืองนะคะ เพิ่มค่าน้ำหนักด้วยการเพิ่มสีแดงเข้าไป เพื่อให้เกิดเป็นสี สีเหลือง สีส้มเหลืองนะคะ แล้วก็สีส้ม เพื่อให้เกิดค่าน้ำหนักที่ต่างกันได้เช่นกันค่ะ สีที่ผสมนี้นะคะ เขาเรียกว่าสีตามวงจรสีนะคะ ซึ่งมันมีตั้งแต่เหลือง ส้มเหลือง ส้ม ส้มแดง ใช่ไหมคะ เป็นค่าน้ำหนักที่เราสามารถดึงมาใช้ได้เช่นกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนสีเหลืองเราจะแทรกสีขาวเข้าไปเพื่อให้เกิดความอ่อนของสีลงนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาลองลงในวัตถุดูค่ะ วัตถุที่ลงนะคะ ให้มองในถึงวัตถุง่ายๆก่อน ก็คือเริ่มต้นจากเรขาคณิตนะคะ เราจะให้แสงมา สี่สิบห้า องศา ฉะนั้นส่วนที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ จะเป็นสีสว่าง ส่วนที่อยู่รองลงมาหรือถัดจากแสงลงมาโดนแสงรำไรนะคะ แต่ไม่ได้โดนมาก ก็จะเป็นสีกลางนะคะ จากนั้นก็ส่วนที่ไม่โดนแสงก็คือส่วนที่เข้มที่สุดนะคะ ก็แทนค่าด้วยสีดำได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กล่องสี่เหลี่ยมของเราก็จะได้สว่างกลางเข้ม เราก็จะทำแบบนี้ค่ะกับวัตถุเรขาคณิตง่ายๆไปก่อนนะคะ วัตถุต่อมาก็คือสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนะคะ เรายังกำหนดให้แสงมา สี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า องศาก็คืออยู่ทางซ้ายมือเนาะ ถ้าหันหน้าไปทางนี้นะคะ เนื่องจากว่าด้านนั้นเป็นด้านที่โดนแสง แต่ว่าเรามองไม่เห็น ฉะนั้นส่วนที่มองเห็นก็คือส่วนที่โดนแสงน้อยกับไม่โดนแสงเลย ก็คือเราก็จะเห็นในค่าน้ำหนักของกลางกับเข้มเท่านั้นนะคะ ส่วนในวัตถุที่เป็นวงกลม จะแตกต่างจากวัตถุที่เป็นเหลี่ยมนิดนึง คือมันไม่ได้เป็นมุมให้นะคะ อันดับแรกคือเราลงสีพื้นไปก่อน และเราต้องรอให้สีแห้งสนิท สีกลางของเราเนี่ยค่ะ แห้งสนิทก่อน เราจะถึงถึงจะลงในน้ำหนักที่เข้มที่สุดและสว่างที่สุดได้นะคะ ไม่นั้นเราสีก็จะเกลี่ยกัน ระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็จะผสมสีอื่นรอ เมื่อแห้งแล้วนะคะ เราก็ลงเลยค่ะ น้ำหนักมาสี่ แสงมา สี่สิบห้า องศานะคะ เงาก็จะอยู่ตรงข้ามกับแสง อันนี้สีมันค่อนข้างใกล้กันเกินไปนะคะ ก็แทรกสีขาวเข้าไปเพื่อให้สว่างขึ้นนะคะ ในวัตถุที่โค้งมนก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ลองมาลงในวัตถุที่แตกต่างกันออกไป เช่น วัตถุจากธรรมชาติ ก้อนหิน ดอกไม้ เป็นต้นนะคะ อ่ะ เรามาดูว่ามันเป็นประมาณไหนนะคะ เหมือนกันค่ะ ส่วนที่ตรงข้ามกับแสงก็จะมืด ส่วนที่โดนแสงก็จะสว่าง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลงกับพวก วัตถุอื่นๆ ภาพพวกนี้นะคะเป็นภาพ เขาเรียกว่าเซลเฉดหรือว่าเป็นภาพแนวการ์ตูนกราฟิก เป็นภาพที่ไม่ได้มีการเกลี่ยสี เป็นการวางเป็นชั้น ของสีนะคะ เราจะเห็นได้กับพวกการวาดภาพการ์ตูน ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากพวกภาพอนิเมะนะคะ คือภาพการ์ตูนกราฟิกนั่นเอง ในส่วนของต้นไม้นะคะ อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องลงสีกลางไปก่อน เราจะลงสี เอ่อ แล้วเว้นไว้ได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ คือลงสีกลางไปก่อน แล้วก็เว้นในส่วนของที่เป็นเงาและเป็นแสง จากนั้นค่อยมาเพิ่มในส่วนที่เป็นแสงและเงาอีกทีนึงก็ได้ค่ะ โดยที่ เอ่อ ไม่ได้ทับซ้อนของสีนะคะ แต่ที่เราให้ลงสีกลางไปก่อนนะคะ แล้วค่อยลงสีเข้มและสีอ่อน เพื่อที่เราจะได้ไปต่อยอดในการ เอ่อ เรื่องของการเกลี่ยสี หรือว่าการผสานสีในคลิปต่อไปได้นะคะ ในส่วนของดอกไม้นะคะ มันมีอยู่สามระดับ เราอยากเพิ่มน้ำหนักที่มันเข้มขึ้นนะคะ เราก็จะใช้สีแดงผสมเข้าไป ให้เป็นสีส้มแดงตามวงจรสีเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นเหลืองส้มเหลืองส้ม และก็ส้มแดง ระหว่างที่เรารอให้สีแห้งนะคะ เราก็จะลงสี ทุกอันเป็นสีพื้นหรือว่าสีกลางไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเติมน้ำหนักในส่วนที่สว่างและเข้มตามลำดับค่ะ สีที่เราผสมไว้นะคะ เมื่อเอาไว้นานๆก็จะเริ่มแห้งใช่ไหมคะ ให้เราประยุกต์พวกขวดสเปรย์หรือขวดน้ำหอมที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ใส่น้ำฉีดพรมรักษาหน้าสีไว้นะคะ เพื่อที่เวลาใช้งานนะคะ ก็จะ ง่ายขึ้นนะคะ ในส่วนของหญ้านะคะ เราจะลงเป็น layer ส่วนที่อยู่ไกลจะลงในสีเข้ม ถัดมาจะเป็นกลางและใกล้สายตาสุดจะเป็นสีสว่างนะคะ หรือว่าสีอ่อน เพื่อให้เกิดมิติความลึกตื้นของสีหรือว่าระยะของภาพนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำภาพที่เราวาดเนี่ยค่ะมาประกอบสร้างเป็นภาพทิวทัศน์ ให้มีเรื่องราวมากขึ้นนะคะ โดยเราจะเริ่มจากการลงสีพื้นด้วยสีเรียบ สีเดี่ยวนะคะ จากนั้นก็ลงภูเขาเป็นสามระดับเหมือนกันเหมือนเดิมค่ะ คือเริ่มจากสีกลางก่อนนะคะ จากนั้นก็เพิ่มสี สว่างหรือสีอ่อนนะคะ เพิ่มเข้าไป และสีเข้มค่ะ เราจะจบที่สามน้ำหนักก็ได้นะคะ แต่ว่าเราว่าเราสามารถใส่น้ำหนักเพิ่มอีก ให้สว่างขึ้นอีกระดับหนึ่งก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้ภาพดูสว่างขึ้น จากนั้นนะคะเราจะลงสีกลาง ให้ทั่วทั้งภาพก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะมาคัดในเรื่องของแสงและเงาเพิ่มขึ้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ภาพทิวทัศน์ของเราเป็นยังไงบ้างคะ เพียงแค่เราลงน้ำหนักวัตถุนะคะ ให้มีแค่สามระดับ เราก็สามารถนำมาสร้างเป็นเรื่องราวเป็นภาพทิวทัศน์สวยๆได้เช่นกัน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ